สำหรับพี่ๆที่กำลังมองหารถแฮชแบ็ก5ประตูใช้งานค่ะ บอกเลยว่าคันนี้จัดเข้ามาให้เรียบร้อยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังพี่ๆจะได้รถสภาพสวยๆ ไปใช้งานสภาพน้องๆ ป้ายแดงเลยนะคะ เจ้าตัวนี้ค่ะเป็นเจ้า Toyota Yaris Hatchback นะคะ 1.2 Sport Premium X Oval นั่นเองนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดสภาพสวยไปใช้งานแบบนี้เลย black top ดำชุดแต่งแน่น ๆ แบบนี้นะคะ มาค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับเซลแอร์ที่ปรึกษาด้านการขายบริษัท Thorauto นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาชมเจ้าตัวนี้นะ พี่ๆข้อดีของเจ้าตัวนี้อันดับแรกเลยนะ ราคาหายจากป้ายแดงไปเยอะมากๆ คือราคาคันนี้อยู่แค่ 489,000 บาทค่ะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 207,000เอ้ยขออภัย เลขไมล์คันนี้อยู่แค่ 27,000 โลเท่านั้นนะคะ ได้รถปี 22 สวยๆ แบบนี้ไปใช้งานเลย มาค่ะ เดี๋ยววันนี้แอร์พาชมออปชั่นรอบคันคันนี้ได้อะไรบ้าง เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้ค่ะ ฝากระโปรงสีขาวสม่ำเสมอทั้งคันนะคะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานค่ะ ไฟหน้าโคมสวยโคมใสค่ะ ไม่แตกไม่ร้าวได้เป็นไฟหน้า Full LED แบบนี้เลยนะคะ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟ daytime หล่อๆมาให้ครบค่ะ ด้านหน้านะคะ ไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยค่ะ 1 คู่ ด้านหน้าพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวล้อค่ะ ความพิเศษนะ ซุ้มล้อตัวนี้ได้เป็นซุ้มล้อสีดำนะคะ นี่แก้มนะคะ อยู่ในสภาพชิดแนบแน่นนะ ไม่ใช่รถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนค่ะ ตัวล้อค่ะได้เป็นล้อเดิมโรงงานเนี่ยตัวนี้ได้เป็นรูป X ตรงกลางแบบนี้คือได้เป็นตัว X Oval นั่นเองนะคะ เป็นล้อ two-tone ปัดเงาแบบนี้เลย สภาพสวยมากๆนะคะ คันนี้ได้เป็นขอบ 15 นะคะ ซุ้มล้อนอกจากได้เป็นคิ้วสีดำแล้วนะ ซุ้มล้อโป่งพร้อมใช้งานเลยนะคะ มาค่ะ กระจกบานหน้ากระจกสวยกระจกใสได้เป็นกระจกเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวกระจกมองข้างคันนี้ได้เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถแบบชัดเจนเลยสภาพความหล่อเด่นๆแบบนี้ไปเลยนะคะ ได้เป็นพับปรับไฟฟ้าค่ะ มีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกเรียบร้อยนะคะ มาค่ะ พาชมภายในกันนะคะขออภัยสักนิดนึงแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้รถหวอไปก่อนเนาะมากันต่อค่ะสำหรับภายในตัวท็อปอย่างนี้นะ มันต้องพิเศษกว่าตัวอื่นอยู่แล้ว ภายในได้เป็นเบาะหนังสีแดงตัดด้วยสีดำค่ะ นี่เลยพี่ๆจ๋าได้เป็นรูปตัว X ตรงกลางแบบนี้นะ สวยมากๆเนี่ยบอกเลยว่าพี่จ๋าพี่จะได้รถสภาพป้ายแดงเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้านี่กว้างใหญ่สวยแบบนี้ โครงสร้างค่ะ ได้เป็นโครงสร้างเดิมโรงงานกระดูกงูนะคะ เรียงตัวกันสวยแบบนี้ เม็ดดอทเม็ดอาร์คชัดๆ แน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ นี่เลยหัวน็อตได้เป็นหัวน็อตเดิมแท้ไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีไขแผ่นเพจครบนะ หัวน็อตนี่เลย ยิ่งถ้าเป็นสีขาวนะพี่ขามันจะมองเห็นค่อนข้างชัดนะป่ะเราไปดูภายในกันต่อเลยสำหรับภายในค่ะ legroom กว้างนั่งสบายนะ ยืดแข้งยืดขาได้เลยนะ อันดับแรกนะมาดูกันต่อตัวเบาะค่ะ ได้เป็นเบาะเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยนะ เป็นเบาะหนังสีแดงตัดด้วยสีดำนะคะ เบาะตึงๆ ไม่เหี่ยวไม่ย่นไม่แตกไม่ร้าวแล้วก็ได้เป็นรูปตัว X แบบนี้นะสำหรับคันนี้ค่ะรองรับตัวคาร์ซีทเรียบร้อยนะใครมีลูกเล็กหรือว่าใครมีหลานๆนะคะที่ยังต้องนั่งคาร์ซีทอยู่นะคันนี้ใช้งานได้นะคะมากันต่อที่ด้านท้ายค่ะนี่เลยด้านท้ายนะคะอันดับแรกเดี๋ยวดูด้านบนก่อนเลยเนาะด้านบนนะมีไฟเบรกจุดที่3มาให้เรียบร้อยนะคะอยู่ด้านในมองเห็นไหมเอ่ยแล้วก็ครีบฉลามด้านบนนะคะมีมาให้นะคะกระจกบานท้ายได้เป็นกระจกเดิมโรงงานค่ะนี่เลยนะคะ เล่นไล่ฟ้าชัดๆแน่นๆแบบนี้เลยนะคะที่ปัดน้ำฝนมีให้ครบพร้อมใช้งานนะใช้งานได้ตามปกติเลยไฟท้ายได้เป็นไฟท้าย multi reflector ค่ะกล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะให้ครบนะคะยาริสแล้วก็เป็นตัว X-Able นะเป็นตัวท็อปนั่นเองนะคะให้รู้กันไปเลยนะถัดลงมาค่ะเซ็นเซอร์4จุดพร้อมใช้งานเลยนะคะเดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยสำหรับท้ายคันนี้เนาะ สำหรับด้านในนะคะตัวท้าย5ประตูแฮชแบ็กเนี่ยนะค่อนข้างกว้างนะคะจะเก็บของนะคะพี่ๆสามารถเก็บได้เยอะเลยนะนี่นะคะตรงนี้สามารถถอดออกได้นะพี่ๆนะด้านในนะคะเบาะเนี่ยสามารถพับเก็บลงได้นะคะเพื่อที่จะเอาไว้เก็บของนะแล้วตัวนี้นะเดี๋ยวพาชมด้านในสักนิดนึง นะ รถรุ่นใหม่ๆนะคะจะไม่ได้ยางอะไหล่แล้วเนาะจะได้เป็นชุดปะยางนะคะฉุกเฉินมาให้นะคะอันนี้มีครบนะพร้อมใช้งานเลยค่ะพี่ๆขาไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อสำหรับด้านท้ายนะคะนี่ไม่มีหักไม่มีงอได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นก้านเดิมโรงงานเนาะ ท้ายนะคะอันนี้หัวน็อตเนาะหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะพี่ๆขา ไปแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะสำหรับด้านในฝั่งนู้นเนาะมาค่ะเดี๋ยวพาชมนะ นี่เลยด้านในฝั่งนู้นค่ะอันดับแรกเลยขึ้นไปที่เพดานก่อนเลยเพดานได้เป็นเพดานเดิมนะเนียนๆสวยๆแบบนี้ไม่มีร่องรอยยันเจิมเลยนะคะนี่จุดชาร์จแบตหรือว่าจุด USB เสียบได้นะคะมี2จุดให้กันด้วยกันนะคะนี่เบาะตึงนะพี่นะไม่เหี่ยวไม่ย่นไม่แตกไม่ร้าวนะคะสภาพดีสภาพน้องๆป้ายแดงแบบที่แอดแจ้งไปตั้งแต่ตอนต้นเลยมาดูกันต่อค่ะสำหรับตัวนี้นะได้เป็นระบบ smart keyless เรียบร้อยนะคะไม่ต้องเอากุญแจมาไขนะ มาค่ะโอ้โหพี่คะภายในนะ แบบ มันโหมันเลิศเนาะอ่ะเริ่มดูพวงมาลัยก่อนเลยอันดับแรกพวงมาลัยค่ะได้เป็นสีเดียวกับตัวเบาะเนาะเป็นหนังเป็นหุ้มหนังนะคะสีดำตัดด้วยสีแดงเป็นพวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรเข้าโทรออกได้เลยนะคะที่ตัวพวงมาลัยเองนี่เนาะนี่หน้าปัดเรือนไมล์เป็นลักษณะแบบนี้นะคะหน้าจอกลางได้เป็นระบบ touch screen คันนี้ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ด้านขวามือนะคะปุ่ม Engine Start นะคะอยู่ด้านขวามือแบบนี้เลยนะคะพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจเจ้าตัวนี้นะได้รถโครงสร้างเกรด A ไปใช้งานต้องคันนี้เลยแล้วเลขไมล์แค่ 20,000 เท่านั้นนะคะกระดูกงูค่ะฝั่งนี้อยู่ในสภาพเดิมสวยนะคะไม่แบบว่าไม่มีบิดเบี้ยวคดงอเลยนะคะมาดูกันต่อที่หัวน็อตค่ะได้เป็นหัวน็อตเดิมแท้ไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีไขมอกครบแบบนี้นะคะพี่ๆเหมือนซื้อรถป้ายแดงในราคาแค่ 489,000 บาทเท่านั้นเองนะคะมาค่ะเดี๋ยวพาชมสำหรับตัวห้องเครื่องคันนี้นะขออนุญาตเปิดฝากระโปรงสักครู่หนึ่งนะคะ เปิดฝากระโปรงขึ้นเรียบร้อยแล้วอันดับแรกเลยเบ้าโช้คค่ะเบ้าโช้คอยู่ในสภาพเบ้าโช้คเดิมสภาพสวยนะคะมิดดอทมิดอาร์ครอยเชื่อมรอยต่อแน่นๆแบบนี้เลยนะคะคานแก้มค่ะได้เป็นคานเดิมคานแท้นะคะเครื่องยนต์ไม่มีร่องรอยของน้ำมันหยดเยิ้มหยดย้อยออกมาแบตเตอรี่ครบพร้อมใช้งานค่ะจุด mark สีเดิมโรงงานชัดแน่นแบบนี้นะคะสำหรับคานด้านหน้าค่ะหมุดเดิมหมุดแท้ไม่มีแกะไม่มีขยับสติกเกอร์โรงงานครบคานแก้มได้เป็นคานเดิมแบบนี้เลยนะคะหัวน็อตฝั่งนี้นะพี่ๆดูได้เลยนะหัวน็อตซอกหัวน็อตฝากระโปรงนะคะได้เป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานนะ ฉนวนกันความร้อนครบค่ะสติกเกอร์เดิมโรงงานครบแบบนี้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจเจ้า Toyota Yaris Hatchback 1.2 Sport Premium X Urban ตัวท็อปตัวนี้นะคะบอกเลยว่าคุ้มมากๆพี่ๆจะได้เหมือนสภาพรถป้ายแดงไปใช้งานเลยนะคะมาในราคา 489,000 บาทเท่านั้นได้รถปี 22 กับเลขไมล์ 27,000 นะคะพี่ๆติดต่อสอบถามแอร์ได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะคะ 064-662-2996 ค่ะวันนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวมีมาอัปเดตกันทุกวันนะคะ